ถ้าคนจะเปลี่ยนแบตเองนะบอกเลยซื้อแบตไป อย่าใช้โลหะอะไรแบบนี้ไปงัดนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวทำอินซูเลตชาร์จเสียหายได้นะครับ เพื่อทำให้ชาร์จไร้สายของท่านไปวางชาร์จเราใช้ไม่ได้นะครับผมอ่ะ สวัสดีครับ วันนี้เรามาเปลี่ยนแบต iPhone แปด Plus นะครับ ตัวนี้เป็นสีแดงนะครับ ก็จากที่เห็น body แล้วผมก็ว่าก็ต้องเป็นตัว Limited Edition อยู่แล้วนะครับ แล้วก็นะครับวันนี้เราจะเปลี่ยนแบตเตอรี่ของ Dissing Thailand เหมือนเดิมนะครับ เป็น iPhone แปด Plus แบบเพิ่มความจุผมถามว่าแบตเตอรี่เพิ่มความจุดียังไงนะครับ แน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าความจุของเดิมเนี่ยนะครับ ยิ่งความจุมากก็ยิ่งเพิ่มการเก็บประจุนะครับ กระแสไฟได้มากขึ้นด้วยนะครับผมนั้นวันนี้นะครับที่เรามาเปิดกล่องกันดูก็จะเป็นแบตของ Dissing Thailand นะครับผมต้องบอกกันว่าแบตของแปด แปด Plus เนี่ยนะฮะความจุเดิมเนี่ยจะเป็น สองพันหกร้อยเก้าสิบเอ็ด มิลลิแอมป์นะครับวันนี้เป็น สามพันสามร้อย มิลลิแอมป์นะครับสำหรับแปด Plus นะครับผมตัวนี้แบตเตอรี่ประกัน หนึ่ง ปีนะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับผมคุ้มครองสูงสุด สาม ล้านบาทนะครับผมเรามาดูกันเลยนะครับในตัวของแบตนะครับของโรงงานมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะเป็น ตัวแบตเตอรี่นะครับแบบนี้นะครับก็จะของของใหม่เนี่ยบอกเลยว่าบางเฉียบนะครับวิธีการดูคืออะไรถ้าเราแกะกล่องมานะครับ ให้สังเกตนะครับชิปของชิปแบตเตอรี่จะ บางๆอย่างนี้นะฮะเมื่อเราใช้ไปในระยะหนึ่งนะครับถ้าแบตเตอรี่ไปเริ่มเสื่อมสภาพหรือว่าปีสองปีนะครับมันก็จะค่อยๆบวมขึ้นแบตตัวนี้จะสูงกว่าชิปขึ้นไปเรื่อยนะครับผมเรามาดูคอแบตกันนะครับผมคอแบตตัวนี้นะครับแข็งแรงดีนะครับผมซ็อกเก็ตคอแบตแข็งแรงดี ก่อนอื่นเลยนะครับก่อนเวลาที่เราจะทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับกันเนี่ยเราจะดูเรื่องของการ ชาร์จแล้วดูกระแสด้วยนะครับว่าตัวเครื่องตัวนี้นะครับ กระแสชาร์จเป็นยังไงนะครับเรามาดูกันนะครับเดี๋ยวผมจะเสียบ นะครับสาย ยู เอส บี นะฮะระบบชาร์จผมเสียบไปในช่องที่หนึ่ง ครับช่องที่หนึ่งดูกระแสการชาร์จด้วยนะครับก่อนที่เราจะทำงานกันนะครับ เสียบกระแสแสชาร์จนะฮะตัวนี้นะครับจะกระแสชาร์จนะครับ อ่าเป็นตัวห้าโวลต์นะครับจะวิ่งกระแสชาร์จจะวิ่งอยู่ที่ หนึ่งจุดหก เอ นะครับหรือ หนึ่งพันหกร้อย มิลลิแอมป์นะครับถ้าถามว่าตัวนี้กระแสชาร์จดีอยู่แล้วนะครับเรากด Sleep Mode นะครับ Sleep Mode คือการทำให้เป็นจอดำ กระแสไม่ตกนะครับ หนึ่งพันหกร้อย มิลลิแอมป์เท่าเดิมนะครับเมื่อเป็นเท่าเดิมอย่างนี้ปุ๊บนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาทำการแกะเครื่องกันเลยเหมือนเดิมครับผมในการแกะเครื่องถ้าผมดูแล้วเครื่องนี้มีการน่าจะมีการเคยซ่อมมาบ้างนะครับผมและก็ปุ่มโฮมเป็นสีดำนะครับหน้าจอเป็นสีขาวอ่ะนี้พอเห็นอย่างนี้ปุ๊บผมผมเห็นความง่ายในการแกะเลยนะครับผมก็เอาเล็บนะครับยัดเข้าไปตรงนี้ ผมจะแต่เล็บนะ ใช้แต่เล็บนะฮะดูนะฮะใช้แต่เล็บนะ ผมบอกเลยว่าในการแกะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าถ้าคนที่มีความชำนาญนะครับ ร้านชำนาญก็เขาจะไม่ได้ใช้อะไรมากเพราะอะไรครับผมไม่แนะนำให้ใช้โลหะได้เลยมันอาจจะทำให้สายแพรขาดก็ได้นะครับเมื่อเราแกะออกมาอย่างนี้นะครับ แล้วค่อยๆเปิดขึ้นเป็นแบบสมุดนะครับเปิดแบบสมุด โอเคนะฮะก็จะเห็นตัวเครื่องนะครับผมอันนี้เป็นเครื่องที่ที่ซ่อมมานะครับก็ประมาณนี้แต่ว่าเดี๋ยวเราจะทำการ แกะแบตเตอรี่เปลี่ยนนะครับตัวนี้เป็นแบต ดี เอส อยู่ด้วยนะครับผมแต่วันนี้จะเปลี่ยนให้ดูแล้วกันนะครับผมอ่ะ นะครับจากนั้นนะครับผมจะถอดน็อตชุดล่างนี้นะครับผมด้วยด้วยด้วยไลฟ์สไตล์ของทางร้านอยู่แล้วปกติแล้วที่ร้านจะซ่อมเครื่องให้ลูกค้าดูต่อหน้าอยู่แล้วนะครับลูกค้าก็จะได้เห็นว่า เรานะครับถอดน็อตตัวไหนออกมาใส่ตัวไหนเข้าไปนะครับผมแล้วก็ เพื่อความสบายใจของลูกค้าด้วยนะครับเมื่อเราถอดตรงนี้เสร็จปุ๊บนะครับ ดูเครื่องก่อนนะครับเครื่องยัง on อยู่นะครับ เราจะถอดขั้วแบตกันอย่าลืมปิดเครื่องก่อนนะครับต้องปิดเครื่องก่อนนะถ้าถอดขั้วแบตเลยเดี๋ยว จะทำให้หน่วยความจำหรืออะไรมีปัญหาได้นะครับเมื่อถอดตรงนี้เสร็จปุ๊บนะครับ กลับมาดูในส่วนของตัวเครื่องนะครับจากนั้น ตัวนี้นะครับเราก็ใช้เล็บนี่แหละครับ ถอดนะครับขั้วแบตออกมาอย่างนี้ นะถอดขั้วแบตออกมาอย่างนี้ เคสนี้ผมบอกเลยว่าปกติแล้วในการแบตเปลี่ยนผมผมจะไม่ได้ถอดซ็อกเก็ตอะไรเลย ผมจะใช้แผ่นใสหรือแผ่นพลาสติกนะครับค่อยๆเลาะเลาะตัวตัวนี้เนี่ยฮะจะเลาะแบบนี้นะครับผมจะใช้แผ่นแผ่นตัวนี้จะเป็นแผ่นที่รองฟิล์มเวลาที่เราติดให้ลูกค้านั่นเองนะฮะเราจะใส่เข้าไปอย่างนี้ นะครับแล้วค่อยๆเลาะ เพราะดูเหมือนว่า เครื่องนี้จะไม่ได้ใช้แบตไม่ได้ใช้กาวที่ ที่ไม่ไม่กาวไม่ไม่ใช่กาวแบตที่แบบว่า ดี เอส ใช้นะครับตัวนี้นะครับอ่ะอ่ะมาดูครับในกาวนะครับในกาวของของตัว แปดพัทนะครับเขาจะเห็นจะเห็นว่าตัวกาวโรงงานเนี่ยเขาจะเป็นลักษณะนี้ซึ่งอะไรฮะ ซึ่ง เขาจะเว้น ช่องไว้ทำไมต้องเว้นอย่างนี้นะครับต้องบอกให้รู้เลยว่าเขาเว้นในส่วนของ ชาร์จอินฟราเรดครับ แผ่นนี้คือเป็นแผ่นชาร์จไร้สาย นะครับถ้าในการแกะถ้าถ้ามีอะไรไปบังอยู่จะทำให้อาจจะทำให้สายชาร์จไร้สายมีปัญหาก็ได้นะครับหรือ ถ้าในการแกะเนี่ยเราจะต้องดึงดึงกาวบนล่างนะเพื่อที่จะไม่ให้ชาร์จอินฟราเรดเสียหายนะครับซึ่งตัวนี้เราจะเห็นว่าชาร์จอินฟราเรดยังสวยงามอยู่บางทีเราด้วยความไม่รู้ถ้าถ้าคนแกะเปลี่ยนแบตเองนะบอกเลยซื้อแบตไป อย่าใช้โลหะอะไรแบบนี้ไปงัดนะครับไม่งั้นเดี๋ยวทำอินฟราเรดชาร์จเสียหายได้นะครับเพื่อทำให้ชาร์จไร้สายของท่านไปวางชาร์จเราใช้ไม่ได้นะครับผมอ่ะคราวนี้ ผมเปิดเครื่อง นะครับอ่ะเอาแบตเตอรี่ออกมานะครับแล้วก็วางกาวนะครับจะเห็นว่าเวลาที่เราวางกาวจะต้องอยู่ท่านี้นะฮะ วางกาวอยู่ท่านี้ นะฮะผมก็จะวางเข้าไปลักษณะนี้ นี่ครับ นี่ครับ นะครับ ตัวนี้นะครับเราต้องเราต้องคำนวณด้วยนะครับว่าเราจะวางท่าไหนนะฮะเพราะว่ามันต้องอยู่ท่านี้นะถ้าอยู่ท่านี้ก็จะต้องแปะไปอย่างนี้นะครับเพื่อหลบนะไปอย่างนี้นะครับเพื่อเว้น เว้นในส่วนของ นะครับก็แปะไปอย่างนี้นะครับ นี่ครับ จากนั้นตัวนี้ก็พับเข้า นะครับพับเข้า นี่ครับพับเข้าครับ นี่ครับตัวนี้จะพับเข้าครับ จากนั้นก็ค่อยๆเลาะอย่างนี้ นี่ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ จะเป็นลักษณะนี้นะฮะซึ่งตัวนี้จะว้าวไว้นะครับผมอ่ะเราก็วางแบตเตอรี่เข้าไป แบบนี้นะครับ นะครับวางแบตเตอรี่เข้าไป แล้วก็ดันให้สนิทนะครับแล้วก็วางลงไป นะครับ โอเค จากนั้นใส่ตัวนี้เข้าไป ก่อนอื่นที่จะใส่ประกบเข้าไปแนะนำให้เปิดเครื่องก่อน เพื่อให้แน่ใจว่า ตัวเครื่องนะครับเปลี่ยนแบตเข้าไปแล้วแบตมีไฟแล้วก็เปิดติดด้วยนะครับ เมื่อเปิดติดขึ้นมานะครับอย่าลืมดูกระแสครับ ดูที่กระแสเหมือนเดิมครับว่า หนึ่งจุดหก นะครับหรือ หนึ่งพันหกร้อย มิลลิแอมป์เหมือนเดิมไหมหรือหรือสูงกว่า เห็นไหมครับผม แบตเตอรี่ก้อนใหม่อ่ะกระแสจะขึ้นไปอยู่ที่สองแอมป์เลยนะครับเพราะอะไรครับมันมีความใหม่ของแบตเตอรี่ด้วยนะครับแล้วก็สิ่งที่ต้องดูคือ สุขภาพแบตครับ นะครับสุขภาพแบตเตอรี่นะครับต้องเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเวลาที่ลูกค้ามาเปลี่ยนแบตเตอรี่ที่ร้านนะยังไงก็จะมีประมาณ แปดสิบสาม แปดสิบเอ็ด คือแบตสุขภาพแบตลดแน่นอนนะครับต้องถามว่าถ้าเปลี่ยนไปนะครับก็อย่างตัวว่าต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้อันนี้ต้องบอกว่ามาตรฐานที่ร้านคือถ้าเปลี่ยนแบตเข้าไปแล้วต่ำกว่าหนึ่งร้อยเราไม่เปลี่ยนครับเราเราเปลี่ยนก้อนทันทีฮะเพราะว่าเราเราจะบอกการันตีลูกค้าว่าถ้าลูกค้าเปลี่ยนแบตเตอรี่จากที่ร้านโกบายไปแล้วสุขภาพแบตลดภายในเจ็ดวัน ลดจากหนึ่งร้อยแล้วภายในเจ็ดวันนะเอามาเคลมเลยครับไม่ต้องรอเวลาครับเพราะอย่างนั้นแสดงว่ามันลดเร็วมากแต่ถ้ามันโอเคมันจะต้องเป็นอย่างนี้แล้วก็กระแสชาร์จจะต้องเท่าเดิม เปลี่ยนแบตก้อนใหม่กระแสชาร์จตกกว่าเดิมอันนี้ไม่โอเคฮะแสดงว่า แบตเตอรี่คุณภาพไม่ได้นะฮะฉันถามว่าเราเปลี่ยนยี่ห้อนี้มาตลอดเราไม่เคยเจอเคสนะครับฉะนั้น อันนี้เรายอมรับต้องให้เครดิต ของแบตเตอรี่ด้วยนะครับว่า ไม่ทำให้ร้าน เสื่อมเสียแล้วก็คุณภาพก็ บอกและตอบโจทย์ลูกค้าได้นะครับตรงนี้เป็นเป็นสิ่งที่เราให้ความสำคัญมากเลยนะครับเราก็เลย แนะนำนับการแนะนำลูกค้าว่าแบต ดี เอส เนี่ยโอเคนะฮะสุขภาพแบตหนึ่งร้อยนะครับแล้วก็กระแสโอเคอย่างนี้นะครับที่เราแนะนำนะครับผม ครับอันนี้เสร็จแล้วนะครับ ครับผมเรียบร้อยนะครับก็ประมาณนี้ครับผม ครับ